โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ตอนนี้คุณรับชมกับพี Channel นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมซ่อนหาอะไรสักเกมอะไรสักอย่างเนี่ย ผมไม่รู้นะฮะชื่อเกมอะไร ถ้าเราจะไปเริ่มเกมเลยดีกว่าฮะแต่ตอนนี้เขาเริ่มเกมไปแล้วนะฮะ ก็เลยต้องมานั่งดูเขาก่อนนะฮะ โอเคนะมาดูเขาครับว่าเขาจะเป็นไง โอ้ พีโคตรเนียนนะฮะ ตัวผมเองนะพีโคตรเนียน จะเนียนจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็จะไปเล่นหลังไมค์หรือไม่ครับ แต่นี้ต้องส่งนะ ไหนดูซิอ๋อ มึงแม่งกากมึงแม่งกาก โอ้โหโคตรเนียนนะฮะเจอไหม หันหลังมาหันหลังมาทุบ ทุบ ตบตบดิไอ้สัตว์ โอเคครับ ชนะแล้วครับทีมตามหาชนะแล้วครับ โอเคต่อไปก็ตาเราสินะ โอ้โห ดันเจียน แป๊บนะฮะ ขอดูก่อน โอ้โลงหิน จะบ้าตาย โอ้โหนี่ผมมาเป็นอะไรวะเนี่ย ติดเอาติด เอาแล้วใช่แล้วผมต้องไปที่ห้องไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอา ยังไง ยังไงครับตอนนี้ก็เหลืออีก24 วิ ตรงนี้เลยละกัน พีโคตรเนียนจะเนียนจริงไหมเนี่ย คงไม่เนียนหรอกครับวันนี้ หยุดตายครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนครับก็เลยต้องเอาไว้ตรงนี้ครับ เชื่อดิมันเจอผมคนแรก มาฮะผู้ซ่อนหา ได้เจอ DVD ไปแล้วนะฮะ120นะฮะวินาทีเขาจะหาเจอผมหรือไม่ มาดูกันนะครับ เจอแน่ทุบนั่นไง โอ้ย ติดโฆษณาอีกแล้ว ไม่เนียนเลยเอาปะโถ โอ้โหเริ่มเกมมาก็ไม่เนียนแล้วมึงกากเรียบร้อย ไปแล้วนะฮะลงหิน ไอ้นี่ก็แม่งก็ โอ้โห เอาวิ่งวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่ง เอายังไงยังไงไปไหน เอาเรียบร้อย เหลือ3 คนครับ มี นี่แล้วก็มีนี่นะฮะ นั่นแหละ เหลือ2ละ โอ้โห เหลืออีก2 นาทีแสดงว่ามี3 นาทีนะฮะ เฮ้ยทุบดีตรงเนี้ยเฮ้ย โอ้โหเลเวล3ไม่เนียนได้ขนาดนี้ เฮ้ยนี่ผมก็เคยเนียนนะฮะ ใน แท็บเล็ตของผมครับ นี่ผมเหลืออยู่คนเดียวนะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะแต่ก็ไม่รอดนะฮะ คนเดียวก็ไม่รอด แอบแสบนะฮะ วันนี้มาไม่มากนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็รอไป4 นาทีกว่าแล้ว นะฮะ พีทโคตรเนียนก็ไม่เนียนเลยสักอย่าง โอเคมันมาแล้วทุบหันหลังทุบดิตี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 หรือทุบช่างเถอะ ตรงนั้นแหละตีโอ้ด้านนี้ เหลือ1 คน 1 คนอยู่นี่นะฮะอ้าวมันอยู่ใส่ นี่ เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้นน่ะ เฮ้ยอ๋อประตูมันมาก็เลยไม่เห็นไอ้บ้า เหลืออีก45 วิ เฮ้ยมึง ทุบเด้ ถ้าเกิดผมทุบได้ทุบไปนานเลย ยังไง ไม่รู้เลยเหลืออยู่คนเดียวเนี่ย โอ้28 วินาที25แล้วโอ้โห มันใช้เวลานานมากเลย ไม่มีหรอกแถวเนี้ย โอ้9 8 7 6 5 4 3โอเคครับคนเดียวแล้วมันไปแล้วออกมาแล้ว เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อย เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ งงเลย โอเคครับขอดูก่อนนะฮะแล้วตัวผมเป็นไง โอ้โหยิงอะไรวะเนี่ย อะไรไม่รู้นะฮะ มันคืออะไรโคตรพิษโคตรเนียนแต่มาอยู่ใส พีทโคตรเนียนก็คงไม่เนียนแล้วล่ะดูจากสภาพนะ บล็อกเลยทีนี้ผมเนียนแน่ มันจะหาผมเจอหรือเปล่าถามแค่นี้แหละ โอ้เจอไปแล้วนะฮะอยู่ใกล้ๆผมด้วย นะฮะ ไหนดูดิว่ามันจะเจอผมไหมเนียนสักขนาดนี้ โอ้โห แล้วมันอยู่ใต้ล่างพอดีไง แล้วผมโชคดีจัดไง ไม่ได้เป็นตัวเล็กๆไง เนียน เนียนต่อไป เหลือ10 คนละหนึ่งในนั้นมีผมนะ มันจะหาผมเจอไหมเนี่ยโอ้โอ้โอ้เอ้ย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  ยังไงยังไง โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไม่มีใครทุบเลยไอ้เชี่ยแม่ง เอ้ยเอ้ย เอายังไงยังไงเอาวิ่งกันเข้าไปไม่ทุบอ่ะ เอาไม่ทุบเอายังไงยังไงยังไงเอาไม่เอา ยังไงยังไง ไม่เอาไม่ทุบนะครับไม่ตีนะครับเอา ยังรอดอีกอ่ะ โอ้โห โอ้โอ้โอ้โห วิ่งสู้ฟันเลยคนนี้ไป โอ้ ยังรอดอีกอ่ะ 3 คนแล้วนะฮะติดต่อกันเรียบร้อย ตานี้นี่ผมก็เคยเนียนมาก่อนฮะ นี่กล่องนมครับมาอยู่ตรงนี้ครับมันไม่รู้เลยนะครับว่ามันเป็นผมนะฮะ ขนาดกล่องนมนะเนี่ยวางอยู่ตรงนี้แล้วมันไปอยู่ในห้องดนตรี พวกมันไม่สงสัยกันเลยนะฮะ นี่ไว้พวกนี้ก็ตาถั่วตาถั่ว มีโคตรเนียนจะอยู่ได้รอดหรือไม่ อี เหลือโอ้ยเหลือ4 คนแล้ว เฮ้ยรอดนะอย่างนี้ นะฮะ เหลืออีก45 วิแล้ว เฮ้ยรอดแน่วันนี้ โอ้โห มันบอกเว้ย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไปตามหามันดิ ได้ครับ เดี๋ยวผมมาดูห้องนี้นะครับ ไม่มีเลย โอ้ โอ้ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เจอแน่ นั่นไง อุตส่าห์เนียน โอ้ โอ้ย แล้วก็มีโฆษณามาอีก เฮ้ย โอ้ เฮ้ย มันขึ้นโฆษณาฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ มันขึ้นโฆษณาฮะ โอ้ โอ้ย อุตส่าห์เนียน โอ้ my god โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ นะฮะ วันนี้ก็มาแค่นี้แหละ โอ้ เป็นไร โอ้โห วัวนะฮะ อ่ะ บ๊ายบายนะครับ เฮ้ย ต้องรีบปิดคลิปก่อน